สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่หนึ่งสยามกลับมาพบกับทุกท่านเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ ดวงวันนี้จะเป็นดวงประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ก่อนอื่นเลยจันขอเริ่มต้นสำหรับไพ่พลังงานหลัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรกับดวงชะตาชาวลัคนาราศีมิถุน เริ่มต้นที่ใบที่หนึ่งเลยคือห้าดาบนะคะ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่สายตาคุณความมุ่งมั่นตั้งใจ ในสิ่งที่คุณทำมากๆเลย คนอื่นก็สังเกตเห็นนะ ช่วงนี้คุณจะขยันเป็นพิเศษ มีความตั้งอกตั้งใจ มีความมีความแบบฉายแววอะมี passion ที่ดี ในเรื่องการทำงานและในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ดังนั้นถ้าพลังคุณมาเต็มเดือนกันยานี่คือลุยเต็มที่นะคะ สำหรับใบที่สองนะ เป็นคำว่าอย่าใจร้อนนะคะ บอกเลยว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจเอาไว้แล้วดีนะคะ แต่ก็ต้องมีความรอบคอบด้วย ไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่า passion คุณเยอะมันพร้อมที่จะระเบิดนะคะ พลังออกไป แต่ก็คือให้อยู่ในการที่ปล่อยพลังอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมอะนะคะ ค่อยๆปล่อยพลังหรือว่าปล่อยพลังในทิศทางที่เราแบบมั่นใจอะแล้วคุณจะได้รับความสำเร็จที่คุณรอคอยอยู่ ชาวลัคนาราศีมิถุนช่วงนี้บางคนจะมีเกณฑ์การสร้างบ้าน การต่อเติมบ้าน การสร้างออฟฟิศใหม่ การต่อเติมออฟฟิศใหม่ หรือว่าการขยับปรับปรุงนะคะ เป็นฮวงจุ้ยที่ดีสำหรับตนเองนะ ในช่วงจังหวะเนี้ยมีการเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านก็ดี หรือปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยที่ทำงานนะคะ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพลังงานที่ดีเข้ามา แล้วจะเปลี่ยนสถานการณ์ที่ยากๆอุปสรรคปัญหา แล้วกลับกลายมาเป็นสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ทดแทนเป็นคำว่าความสำเร็จที่คุณรอคอยอยู่ และที่สำคัญนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนนี้ตั้งแต่ต้นเดือนเลย อาจารย์แนะนำไปทำบุญถวายสังฆทาน หรือทำบุญเกี่ยวข้องกับการสร้างพุทธสถานนะคะ ได้ทุกเชื้อชาติศาสนา อาจจะเป็นการร่วมบริจาคสร้างพระอุโบสถนะคะ ช่อฟ้าใบระกาหรือร่วมสร้างวัดนะคะ สร้างพระนะคะ คุณงามความดีนี้อานิสงส์ผลบุญนี้จะทำให้คุณมีชีวิตที่มีความมั่นคง ดวงคุณจะหนักแน่น ดวงคุณจะใหญ่นะ มีอำนาจบารมีที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หาโอกาสไปทำบุญตั้งแต่ต้นเดือนนะ บอกเลยว่าถ้าทำบุญดีนะ เปิดทางให้ตัวเองดี สิ่งต่างๆจะลื่นไหลนะคะ แล้วก็ไร้อุปสรรค ทางด้านการเงินกันบ้างนะ อยู่ในช่วงจังหวะของการพลิกแพลงสถานการณ์การเงิน balance ชีวิต มันมีรายรับเข้ามามีรายจ่ายหมุนออกไป แต่จะทำอย่างไรให้เรา control ได้ นั่นคือความท้าทายของชาวมิถุนนะในเดือนนี้ แต่ยังไงก็ตามจะมองว่ามันไม่ได้ติดขัดมีปัญหานักหรอก เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องอยู่ในเกณฑ์ที่คือต้องใช้ใช้ไหวพริบปฏิภาณในการที่จะวางแผนทางด้านการเงินธุรกิจการค้านะคะ มาดูกันต่อสำหรับพื้นดวงชะตาชาวมิถุนนะ เดือนนี้ดวงชะตาคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ขอเปิดต่อสำหรับพื้นดวงนะ เริ่มที่ใบที่หนึ่งกันเลย ว้าว ชาวมิถุนเดือนนี้ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะบอกเลยว่าดวงดีนะคะ มีโอกาสมีอำนาจวาสนา ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ สำหรับคุณผู้ชายนะจะมีดวงมีคู่ดีนะคะ หรือสำหรับใครที่รอคอยในเรื่องการมีบุตรสืบสกุลจะมีเกณฑ์มีข่าวดีมีโชค หรือจะมีโอกาสได้รับโชคลาภจากผู้หญิงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือติดต่อการค้าการขายกับผู้หญิงจะมีนารีอุปถัมภ์นะคะ ดังนั้นจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะคะ และบางคนนะ ช่วงนี้บอกเลยว่าอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ทุกอย่างมันดูลงตัว นะคะ ทุกอย่างมันดูสมบูรณ์ มันง่ายขึ้น นะคะ อดทนนิดนึงชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะมีเกณฑ์แบบว่ามีเรื่องเข้ามาทดสอบคุณนิดนึงในช่วงประมาณต้นเดือนนะคะ แต่คุณก็สามารถจัดการมันได้ด้วยความใจเย็น นะ คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่เป็นผู้บริหารที่ดีนะ รู้จักที่จะทั้งมีทั้งพระเดชและพระคุณน่ะควบคู่กันดังนั้นเนี่ย คนที่รักและพร้อม support คุณมีเยอะมากนะคะ สำหรับทางด้านการเงินนะคะ การเงินอย่างที่บอกว่าเป็นสองเหรียญนะกระดุมพาทรัพย์สินเงินทอง ดังนั้นเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ต้อง balance ชีวิต รายรับเข้ามารายจ่ายก็ยังมีอยู่ ดังนั้นเนี่ยจะทำยังไงให้มันก่อเกิดประโยชน์ แล้วก็ก่อเกิดให้เป็นรายรับที่มากยิ่งขึ้นคือการรู้จักการวางแผนทางด้านการเงินนะ การหมุนเงินที่ดีนะคะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่เขามองว่าคุณเป็นคนที่เป็นเลือดนักสู้อย่างที่บอกว่าเด็กถือดาบแล้วก็เติบโตเป็นอัศวินดาบนะคะ ดังนั้นในห้าดาบนี่บอกเลยว่าถ้าไม่เก่งจริงเนี่ยคุณไม่สามารถยืนอยู่ในจุดนี้ได้อะคุณเป็นคนที่ passion สูงนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขามองเป็น choice แรกสำหรับ การงานนะช่วงเนี้ย สำหรับครอบครัวนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะเก้าถ้วยยังสามารถควบคุมบริหารจัดการในเรื่องที่บ้านได้บริหารจัดการความสุขหรือความสำเร็จที่หรือสถานการณ์การลงทุนนะสำหรับคนทำธุรกิจกงสีช่วงนี้ก็ยังยิ้มออกนะคะสำหรับลูกน้องบริวารโอ อาจารย์บอกเลยว่าช่วงนี้จะหนักนิดนึงนะคะลูกน้องบริวารทำงานไม่ได้อย่างใจ ระวังปัญหาความเดือดร้อนจากบริวารอย่างที่บอกว่าบางทีจะมีเรื่องร้อนๆมาอาจารย์รู้แหละจะมาในภพภูมิของความเป็นบริวารหรือลูกนะคะปุตตะบริวารเนี่ยจะนำพาเรื่องเดือดร้อนหรือปัญหามาให้คุณแก้ไขนะคะ สำหรับเรือนอริอย่างที่บอกว่าคนรักคนพร้อม support คุณเยอะ นะคะบางทีคุณมีความรู้สึกว่าคุณยืนอยู่เพียงลำพังคุณไม่มีคน support คุณไหมจริงๆแล้วมีค่ะ นะคะเขาอาจจะไม่ได้ออกหน้าหรือเขาอาจจะคอย support คุณอยู่เป็นลมใต้ปีกนะคะเป็นพลังที่คอยหนุนหลังคุณอยู่ทำให้คุณมีความมั่นใจนะคะ สำหรับความรักก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะปัตตนินะคะเป็นความมั่นคงต่อกันเป็นโอกาสการเติบโตความรักกำลังเติบโตไปในทางที่ดีนะคะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กันและกันมากยิ่งขึ้น หรือถ้าปัตตนิในเรื่องของการเจรจาพาที นะคะการทำสัญญิงสัญญาจะมองว่าอยู่ในเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่บางอย่างที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะอย่างที่บอกว่ามันมีดวงของการลงทุนน่ะการเงินของคุณส่วนหนึ่งก็อาจจะถูกใช้ไปกับการลงทุนนะคะ สำหรับ โรคภัยไข้เจ็บเรือนมรณะระวังปวดหลังปวดเอวนะคะออฟฟิศซินโดรมหรือบางคนเดินทางบ่อยไปติดต่องานติดต่อธุรกิจการค้าก็ มีอาการปวดเมื่อยนะคะหรือมีอาการเหมือนกับว่า มันไม่ค่อยได้พักผ่อนเต็มที่อาจจะโหมงานหนักหน่อยช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยสุภากันบ้างอย่ามัวกังวลใจค่ะจริงๆแล้วนะมันมีโอกาสดีๆรอคอยคุณอยู่คุณอย่ามัวมองในสิ่งที่มันคืออะไรที่มันผ่านพ้นไปแล้วเรียกคืนไม่ได้ นะคะดังนั้นเนี่ยอยู่กับสิ่งที่มันมีอยู่ในปัจจุบันแล้วทำมันให้ active ทำมันให้ perform ดีๆแล้วมั่นใจนะคะอาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้เก่งอย่างแน่นอนแล้วก็อย่ายอมแพ้ใครง่ายๆอ่ะเดือนเนี้ย นะคะมีจุดยืนเป็นของตนเอง อาจจะมีคนที่เขาพยายามที่จะเหมือนกับทำให้คุณเสียกำลังใจหรืออาจจะความคิดเห็นขัดแย้งกันแต่ถ้าเรามีจุดยืนที่ดีนะคะแล้วก็มีความตั้งใจดีจันเชื่อว่าสมรภูมินี้ คุณเป็นที่หนึ่งแน่นอนที่หนึ่งในตองอู เลื่อนลาภะค่ะการเปลี่ยนแปลงการปรับเปลี่ยนกันการโยกย้ายถ่ายเท หรือการรับมือตั้งรับให้เป็น นะคะรับและส่งให้เป็นแล้วคุณจะพลิกสถานการณ์จากร้ายกลับกลายเป็นดีขึ้นมาได้อย่างที่บอกว่าความที่ passion เยอะก็ต้องมาคู่กันกับ การรู้จักรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะเรือนวินาศคือไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวอย่างที่บอกแต่คุณเองคุณก็รู้ใช่ไหมว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณเสมอนะคะ สำหรับใบสรุปนะคะอาจารย์ขอดูใบสรุปนิดนึงความรักค่ะความรักนี่แหละเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวพลังในจิตใจทุกทุกอย่างในชีวิตนะความรักของครอบครัวความรักของคู่รักคู่ครองความรักที่ดีมิตรภาพที่ดีอย่างที่บอกว่าคนรักคุณน่ะนะคะเขาคอย support คุณอยู่คนที่เขารักคอยทุ่มเทให้กับคุณไม่ว่าคุณจะรับรู้ได้หรือไม่ว่าคุณจะไม่เคยรับรู้มาก่อนแต่เชื่อเถอะยังมีคนที่รักและจริงใจให้กับคุณอยู่นะคะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะขอเปิดต่อในสถานการณ์การงานค่ะความมุ่งมั่นตั้งใจบอกว่า passion คุณมาสุดๆนะคะทะลุเป้าตั้งเป้าหมายที่จะไปต่อแล้วก็ให้มั่นใจในตัวเองแล้วลุยเต็มที่นะคะอย่ามัวไปเหมือนกับมีคนที่พยายามที่จะขัดแข้งขัดขาคุณหรือทำให้คุณเสียกำลังใจบอกเลยว่าอาจจะมีเซเซอยู่บ้างนะแต่ต้องตั้งหลักตัวเองให้ได้แล้วยึดในเรื่องเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจนแล้วก็มุ่งเข็มไปในทิศที่คุณตั้งใจเอาไว้นั่นแหละแล้วคุณจะไปเจอทางออกที่ดีทางสว่างที่ดีค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะสุดท้ายแล้วอาจารย์ยังมองว่าผลสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่นะมีผลสำเร็จที่ดีเข้ามาในช่วงจังหวะนี้นะคะอาจารย์ขอเปิดคำแนะนำในเรื่องสถานการณ์การงานต่อนิดนึงนะคะ ช่วงนี้มีคำแนะนำใดบ้างนะคะ ขอเริ่มที่ใบที่หนึ่งนะ ว้าวคำว่าความคลุมเครือนะคะคุณต้องชัดเจน ถึงเวลาที่คุณต้องชัดเจนแล้วสถานการณ์มันอาจจะคลุมเครือแต่เราต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเองไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะถูกกลืนไปกับคนที่เขา เขาอาจจะไม่ได้หวังดีกับเรานั่นเองนะคุณอาจจะแพ้พ่ายดังนั้นเนี่ยทำอะไรก็ตามให้ชัดเจนอย่าคลุมเครือตัดสินใจอะไรก็ต้องเด็ดขาดนะในมุมทั้งการงานและธุรกิจนะคะใบที่สองปัญหาครอบครัวเข้ามาคือระวังธุรกิจกงสีหรือการงานที่เป็นกงสีนะ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าคุณเป็นคนที่ตัดสินใจเป็นหลักหรือคุณเป็นคนที่เป็น เป็นคนที่สูงสุดในเรื่องการบริหารจัดการคุณต้องชัดเจนในทิศทางของคุณนะคะเพื่อจะจัดการกับความคลุมเครือที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้นะคะสำหรับใบที่สามคือความแข็งแรงคือแข็งแกร่งนั่นเองนะคะอย่างที่บอกว่า มีแต่ไพ่ที่ให้กำลังใจในเรื่องของ passion ในเรื่องของการมีจุดยืนในเรื่องของความกล้าคิดกล้าตัดสินใจและทุกอย่างจะลงตัวนะคะนี่เป็นคำแนะนำในเรื่องสถานการณ์การงานสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะ มาดูต่อสำหรับการเงินนะคะการเงิน ว้าวไปได้ต่ออยู่นะจริงๆแล้วคุณก็บริหารจัดการเก่งคนหนึ่งนะคะธุรกิจก็ไปต่อได้การเงินก็ไปต่อได้ยังมีเงินเข้ากระเป๋าตุงอยู่คุณก็ยังมีเขาเรียกว่ามีเงินเก็บที่ดีมีอะไรที่เป็นเป็นอ่าแผนสำรองของคุณเสมอ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะ เป็นแบบนั้นจริงๆ คุณรู้จักวางแผนมีกลเม็ดเด็ดพรายที่ดี แล้วที่สำคัญโชคช่วยค่ะ The Wheel of Fortune เนี่ยบอกเลยว่าคุณจะมีโชคใหญ่เข้ามานะชาวมิถุนนะคะ จะมีโชคลาภวาสนา บางคนเนี่ยเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะปังมาก มีโชคลาภก้อนโตเข้ามานะคะ อย่างที่บอกว่ามีโชคลาภจากการหนึ่งการทำบุญนะคะ อันนี้ส่งผลบุญจะเป็นเงินต่อบุญ ให้คุณมีโชคลาภก้อนโตเข้ามาสองก็คือ อาจจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับเพศหญิงนะคะ เราจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ หรือการทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลนะคะ ผลบุญผลกุศลที่คุณทำนี่แหละจะหนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จ และใบที่สามอ่ะใบที่สี่นะคะ เป็นไพ่ The World ค่ะ ไพ่โลกนะ ความสมบูรณ์แบบนะคะ หรือเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจต่างประเทศด้วยนะคะ จะมีเกณฑ์ได้ทำธุรกิจกับต่างชาติต่างภาษาธุรกิจเกี่ยวข้องกับการคมนาคม การขนส่งหรือธุรกิจนำเข้าส่งออกนะคะ จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จหรือจะเป็น connection หรือถ้าใครสมัครงานช่วงนี้อาจจะได้งานที่เกี่ยวข้องกับบริษัทต่างชาติ อาจจะเป็นบริษัทไทยแต่ดูแลนะคะมีบริษัทแม่ต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็มีนะคะ ดังนั้นในดวงชะตาชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องโชคลาภวาสนาทางด้านการเงิน ธุรกิจกับต่างประเทศจะสุดปังนะคะ อาจารย์เปิดต่อสำหรับคำแนะนำในเรื่องการเงินนะคะ ใบที่หนึ่งเลยค่ะ ใบแรกนะ พันธนาการนะคะ ดังนั้นเนี่ยเปิดใจกว้างๆแล้วเรียนรู้อะไรต่างๆนะคะ บางคนบอกว่ากลัวจังเลยในเรื่องการลงทุนช่วงจังหวะนี้อาจารย์จริงๆ อาจารย์บอกเลยว่ามันเป็นโอกาสทองนะคะ มีคู่แข่งเยอะก็ใช่ว่าคุณจะด้อยไปกว่าคนอื่น คุณเองคุณก็เก่งนะคะ แล้วก็เผลอๆจะมีโอกาสอันดีเข้ามาโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วก็ระมัดระวังคนที่หน้าอย่างหลังอย่างนะ เป็นคำเตือนคนรอบข้างหรือคนที่เขาคิดไม่ดีกับเรานะคะ เตรียมพร้อมเสมอนั่นคือคำตอบนะคะสำหรับในสถานการณ์การเงินมีแผนหนึ่งแผนสองเอาไว้สำรอง ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเป็นคนฉลาดนะคะ แล้วก็เป็นคนชัดเจน เห็นไหมคะ ข้อนี้แหละที่อาจารย์พยายามบอกเสมอเลยนะคะ ความสำเร็จจะอยู่ที่ความชัดเจน ความเด็ดขาด ความกล้าคิดกล้าทำนะคะ มาดูต่อสำหรับในเรื่องการเรียนการศึกษานะคะ ช่วงนี้การเรียนจะราบรื่นดีไหม บางคนบอกอู้ไม่จาไม่ต้องดูในเรื่องการเรียนได้ไหม อาจารย์ก็มีกลุ่มคนที่เขายังอยู่ในช่วงวัยเนี้ยหรือช่วงที่เขากำลังเรียนอยู่อย่างเงี้ยนะคะก็ต้องการที่จะรู้ว่าสถานการณ์ช่วงนี้จะเป็นเช่นไรด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นอาจารย์จะขอเปิดเพิ่มในเรื่องการเรียนด้วยสำหรับการเรียนอาจารย์มองว่าจะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่หรือโอกาสดีนะคะคุณจะถูกเลือกให้เป็นตัวแทนบางอย่างนะคะหรือสอบชิงทุนสอบเรียนต่อได้อาจจะมีความกังวลใจอยู่นิดนึงนะในเรื่องความสัมพันธ์กับอาจจะเป็นเพื่อนนะช่วงเนี้ยมีอะไรไม่เคลียร์ใจกันหรือเปล่านะจริงๆนะแล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงการสอบการประเมินผลงานนะดังนั้นเต็มที่นะคะ บางคนบอกว่าช่วงนี้น่ะอะไรก็ดูดีไปหมดแต่เป็นความกังวลใจกับความสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะอันนี้ก็อยู่ในจังหวะของการที่คุณจะต้องเคลียร์กันแล้วก็แฟร์ๆนะ เขาช่วยเราเราช่วยเขา หรือ ถ้ามองดูแล้วมันไม่ work ก็อาจจะต้องถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจ ตัดอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไปหรือเคลียร์ปัญหาให้ชัดเจนไพ่ฉลาดคนรอบรู้นะคะ The Magician เนี่ยบอกเลยว่าสำเร็จค่ะช่วงนี้การเรียน คุณเป็นคนเก่งจริงนะชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยฉลาดมีไหวพริบในการเรียนการศึกษาผลสอบคุณออกมาดีนะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ลัคกี้โบนัสนะคือเก่งแล้วอาจจะมีผลงานที่โดดเด่นได้ไปต่อนะคะอาจจะมี เหมือนบริษัทหรืองานที่เขาสนใจในตัว ผลงานหรือชิ้นงานของคุณน่ะนะคะจะมีการต่อยอดที่ดีนะ สำหรับในความรักกันบ้างคนโสด คนโสดในพื้นดวงเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ยังค่อนข้างโอเคนะพลังมาดีขอเปิดเพิ่มแบบแยกชนิดนะคะ คนโสดโอ้ทุลักทุเลในตัวเอง <laughs> เรียกได้ว่าช่วงนี้ งานล้นพ้นตัวนะจารย์ ก็อยู่ในความรู้สึกว่าโสดๆก็ไม่อยู่ในเกณฑ์ลำบากนะมันก็ยังเป็นอะไรที่เติมเต็มความรู้สึกสำหรับตนเองอะเปิดมามีแต่เรื่องงานเนาะเปิดมามีเรื่องงานเรื่องเรียนนะความรักอยู่ไหน มีความรู้สึกก็มี เหมือนอยากเปิดใจแต่บางทีก็อยู่รู้สึกอยากปิด นะคะเปิดเปิดปิดปิดนะ ในหัวใจของคุณน่ะหรือบางทีก็รักคนที่เขามีเจ้าของหรืออาจจะเป็นรักซ้อนหรืออาจจะเป็นคนที่คุณแอบรักแอบปลื้มแต่คุณก็ไม่อยากจะสานสัมพันธ์ไปมากกว่านี้แหละคุณเองคุณรู้อยู่ว่าเขาเป็นคนสำคัญแต่ก็ ให้เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในเกณฑ์ เหมือนเพื่อนร่วมงานกันไป นะคะช่วงนี้ก็เลยไม่ไม่ได้โฟกัสที่จะเดินหน้าต่อกับเขาแต่ก็เก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจนะมีแอบหวั่นไหวอยู่บ้างอย่างที่บอกว่าเป็น brothers and sisters นะคะคือเป็นพี่เป็นน้องกันไปอะนะความรู้สึกมีคนเข้ามาหรือคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีๆอยู่แต่คุณก็มีความรู้สึกว่าช่วงนี้งานมันเยอะมีบททดสอบหรือบททดสอบจิตใจว่าเราจะเข้มแข็งแค่ไหนจริงๆแล้วคุณก็คือแค่ปลื้มเขาอะแต่คุณไม่ได้อยากที่จะ เข้าไปจริงจังนะแค่อยากจะขอบคุณที่เขาคอยเคียงข้างหรือเป็นที่ปรึกษาเรา แต่เอาเข้าจริงๆเขาอาจจะเป็นได้แค่พี่น้องซะมากกว่า เหมือนกับความรู้สึกเนี้ยมันเปลี่ยนจากเดิมอะก่อนหน้านี้ คุณอาจจะ อยากที่จะเดินหน้าต่อแต่ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าเปลี่ยนใจและก็ แค่มีความรู้สึกโพสิทีฟต่อกันเท่านั้นพอ นะคะแต่ไม่อยากที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์เพราะมันอาจจะทำให้เกิดความผูกมัดหรือมันอาจจะทำให้เกิดสถานการณ์ที่ยากต่อการตัดสินใจนะคุณไม่อยากจะถลำถลำลึกในหัวใจไปมากกว่านี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่รักคู่ครองนะคะ ช่วงนี้เดินทางบ่อยนะคะ หรือบางทีก็รู้สึกเบื่อหน่าย อาจจะเดินออกมาจากหัวใจ ตนเองอะ่ะ เหมือนอยากรีแลกซ์ อยากเจอโลกใบใหม่บ้าง หรืออยากที่จะไปใช้เวลาในตัวเอง เหมือน คุณมองว่าความรักในช่วงจังหวะนี้มันดูอึดอัด แล้วก็เหมือน อยากเปลี่ยนบรรยากาศ บางเขาอาจจะคิดว่าคุณน่ะขยันมากเลยช่วงเนี้ย ขยันหาเงิน ขยันเดินทาง นะคะ มันมีอะไรซ่อนอยู่ในใจคุณอาจารย์มองว่าคุณกำลังรู้สึกอึดอัดใจในมุมมองความรัก นะคะ คุณพยายามที่จะรักษามันไว้แล้วแหละ อ่ะ ก็นี่แหละเป็นคำตอบว่าทำไมคุณอยากที่จะเฟดตัวออกมา บางทีคุณมีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณดูอึดอัดไป หรือบางอย่างมันทำให้กดดัน คุณมีความรู้สึกว่าคุณถอยมาตั้งหลักก่อนดีไหม ก่อนที่ความรู้สึกบางอย่างมันจะทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค มาดูคำตอบนิดนึงนะ ว่า มันจะเป็นยังไงกับความรักความรู้สึกนะ มันเป็นความรู้สึกจริงๆอ่ะ คุณรู้สึกจริงๆ บางมุมคุณก็มีความรู้สึกว่าอึดอัดจนอยากจะจะเดินหนีออกไป นะคะ อย่างที่บอกว่า one step in at at a time นะคะ เป็นความรู้สึกอยู่ในช่วงห้วงเวลานี้จริงๆเอ่อมันเหมือนกับมีความฝันบางอย่าง หรือเขาอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์หัวใจคุณมากนักนะคะ อาจจะมีใครที่โผล่เข้ามา อยู่ดีๆก็เจอคนที่เป็นแบบเซอร์ไพรส์เข้ามาแล้วคุณมีความรู้สึกว่า เขาทำให้ใจคุณน่ะมันเต้นแรงอ่ะ มัน มันสูบฉีด คุณไม่ได้รู้สึกกับคนเก่า คุณ อาจจะมองว่าคนปัจจุบันของคุณด้วยซ้ำนะ มากมายเท่ากับความรู้สึกของเขาอ่ะ คุณเลยมีความรู้สึกว่า อยากที่จะถอยห่างออกไปเพื่อตั้งหลัก แล้วถามตัวเองว่า ในเวเนี้ย มันเป็นเวที่ดีที่สุดสำหรับคุณหรือเปล่า เขาใช่สำหรับคุณจริงๆหรือเปล่า หรือเขาไม่ตอบโจทย์นะ แต่คุณยังไม่ได้ปฏิเสธนะ เพียงแค่ต้องการค้นหาคำตอบของหัวใจเท่านั้นเอง ว่า เขายังเป็นคนที่คุณอยากไปต่อจริงหรือเปล่านะ นะคะ ขอเปิดต่อนิดนึง งานที่บอกอะ มันมี ความรู้สึกบางอย่างเข้ามา ที่ทำให้คุณอยากจะตัดสินใจอะ อยากตัดสินใจ อยากเดินออกไป อยากออกไปผจญภัยหรือ จริงๆแล้วก็แค่เพียงแค่ว่าอยากออกมาทดสอบตัวใจตัวเองดูว่า ถ้าไม่มีเขาแล้วเราอยู่ได้ไหม เรายังรู้สึกรักเขาเหมือนเดิมหรือเปล่านั่นแหละคือคำตอบนะ บางทีก็อาจจะเป็นการกลับไปเยี่ยมครอบครัวคือเฟดออกมานิดนึงอะ กลับมาถามใจตัวเองนะคะ ว่าความรักของคุณนะมัน มัน มันถึงจุดจบ หรือว่ามัน มันดูเหมือนจะ มันตายไปแล้วหรือเปล่า กับความรู้สึกที่มันจะแฮปปี้อะไรแบบเนี้ยนะคะ เอานะจันเชื่อว่าคุณจะหาคำตอบได้ในจุดจุดนี้แล้วกันนะจันขอเป็นกำลังใจให้นะคะ มาดูกันต่อสำหรับคนที่แต่งงานแล้วกันบ้างนะคะ ว้าว The Sun นะ ช่วงนี้ สุดปังค่ะ เป็นคำว่าความสำเร็จเข้ามาในบ้านในครอบครัว การทำบุญสุนทานการสวดมนต์ไหว้พระ อานิสงส์ผลบุญนี้จะหนุนนำทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุน ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ ทำบุญถวายสังฆทาน ทำบุญร่วมสร้างพระอุโบสถ ร่วมสร้างองค์พระนะคะ จะยิ่งส่งเสริมในเรื่องการเงินและดวงณเศรษฐีนะคะ ช่วงนี้จะมีคนมาขอพึ่งพาอาศัยนะ อาจจะเป็นคำว่าคำแนะนำที่ดีด้วย คุณเป็นที่พึ่งสำหรับทุกคน ช่วงนี้จะเป็นอะไรที่บรรยากาศสบายๆดูผ่อนคลายนะ สบายใจแบบเปิดๆนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางอยู่บ้างนะ ในเรื่องสถานการณ์การงานติดต่อธุรกิจการค้า แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงความสัมพันธ์ก็ดีนะคะ ปัญหาครอบครัวช่วงนี้ไม่ค่อยมีหรอก ช่วงนี้จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดู ดูแล้วต่างคนต่างเติมเต็มความรักซึ่งกันและกัน ดูแลหัวใจกันดีมากๆนะคะ อาจารย์ขอให้คำแนะนำต่อนะด้วยไพ่ออราเคิลนะคะ ขอเริ่มต้นที่ใบที่หนึ่งกันเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าคุณเตรียมพร้อมสำหรับรับมือทุกสถานการณ์ นะคะ ต้องมีแผนหนึ่งแผนสองเอาไว้ในใจสม่ำเสมอ นะคะ อาจจะมีคนที่เขาไม่ได้คิดตรงกันกับคุณนักเท่าไหร่หรอกช่วงเนี้ย อาจจะโดนเลื่อยขาก็เก้าอี้ หรืออาจจะโดนคนที่แบบเหมือนคิดเห็นไม่ตรงกัน แล้วก็ อาจจะทำให้คุณเสียเครดิตดังนั้นต้องมีจุดยืนสำหรับตนเองอย่างที่บอกว่าคุณต้องมีแผนหนึ่งแผนสองที่จะรับมือนะ บางคนอาจจะยิ้มแย้มเข้ามาหาคุณแต่อาจจะเป็นมีดโกนอาบยาพิษนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ระวังลูกน้องดื้อดื้อนะคะ หรือปุตตะลูกดื้อนะคะ อาจจะนำพาความความแบบขุ่นข้องหรืออาจจะแบบไม่ได้อย่างใจหรือปัญหาที่คุณต้องเคลียร์มากๆ บางทีก็อยู่ในช่วงจังหวะเวลาการตัดสินใจที่ดีนะคะ อาจารย์เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้คุณน่ะ จะตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญสำคัญได้ออกมาดีมากๆนะคะ อาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่เทพยากรณ์ค่ะ ท่านจะสรุปดวงชะตาชีวิตชาวลัคนาราศีมิถุนอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มที่ใบที่หนึ่งกันเลย อย่างที่บอกว่า มันมีอะไรที่สำหรับคนมีคู่นะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณคุณไม่เคลียร์ในเรื่องหัวใจคุณนะคุณมีความรู้สึกว่ามันไม่มี passion ที่จะไปต่อในเรื่องนี้ นะคะ มีคนพยายามเข้ามาในหัวใจคุณน่ะนะคะ เขาอาจจะกำลังที่มาทดสอบหัวใจคุณว่า คุณยังรักคู่ของคุณอยู่หรือเปล่า นะคะไพ่ทศกัณฐ์เนี่ยมาแย่งชิงนางสีดา มีเกณฑ์กันเหมือนมีมือที่สามเข้ามา หรืออาจจะมีคนที่คุณมีความรู้สึกว่าอยากไปต่อนะคะ หรือสำหรับความรักของคนที่แต่งงานแล้วนะ ช่วงนี้มีเกณฑ์การตั้งครรภ์มีบุตรสืบสกุลนะ ถือว่าเป็นข่าวดี มีไพ่จักรพรรดินีขึ้นมาใบหนึ่งและ Fertility ไพ่พระแม่ธัญลักษมีนะ ประทานพรในเรื่องของความสมบูรณ์ของครอบครัว และอีกใบหนึ่งคือความพร้อม ความมีเสน่ห์นะคะ ความเป็นคนที่บุคลิกดี มีคนอยากเข้าหา ดวงนะเมตตานั่นเองนะคะ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือในเรื่องของความสมบูรณ์ของชีวิตค่ะ นะคะ ความมีกินมีใช้หรือว่าโอกาสแห่งความสำเร็จเข้ามาธุรกิจการค้าจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะ completion การงานที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ อย่างที่บอกว่านักสู้ชาวลัคนาราศีมิถุนไม่ทำให้ใครผิดหวังนะคะ ถึงอาจจะเหนื่อยหรืออาจจะต้องไฟท์หน่อยนะ แต่ความเป็นนักรบของคุณเนี่ยจะนำพานะคะความสำเร็จเข้ามาในชีวิตนะคะสำหรับเดือนนี้อาจารย์แนะนำนะการทำบุญกับบุปการี การทำบุญร่วมสร้างพระอุโบสถสร้างพระ หรือการทำบุญกับพุทธสถานต่างๆนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการทานบารมีอย่างที่บอกนะคะ ร่วมสร้างพระอุโบสถนะ หอสงฆ์หรือทำบุญกับมูลนิธิสงฆ์ที่อาพาธนะคะ บุญญาวาสนานี้จะส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ทุกประการ พุทธังสำเร็จธัมมังสำเร็จสังฆังสำเร็จสำเร็จด้วยนะโมพุทธายะ อย่าลืมสวดพระคาถาเมตตามหานิยมนะคะ เรียกทรัพย์เรียกโชค เจรจาสิ่งใดจะล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จมีคนรักและอุปถัมภ์คุณตลอดไปนะคะ อาจารย์ก็ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เราจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน และท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนบุคคลก็สามารถติดต่อแอดไลน์กันมาได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรัก หรือเรื่องราวที่คุณเผชิญอยู่ก็สามารถปรึกษากันมาได้นะคะ รู้ก่อนวางแผนก่อนนะอาจารย์จะดูให้ตั้งแต่พื้นดวงชะตา ดวงประจำเดือนดวงครึ่งปีหลังนะคะ ครึ่งปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะ วางแผนกันได้นะ ติดต่อกันมาได้เลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ